ค่ะ แสดงว่า
หกเก้ามันก็เขาก็เรียกเพิงเนาะ
ครับ
ค่ะ ฝันแม่นทั้งสองคนเลยเนาะ
เรียกเพิงอันสิบหกหาหกเก้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยู่ที่ช่องเม็กเพราะว่าพอเตี่ยนี่เคยให้
ครับให้เลขแม่นครับ
ให้เลขเม่นให้แบบใดเบาแอม
ครับ ส่วนมากสิเป็นความฝันเพิ่นครับ
เดี๋ยวถามเบาแอมนะคะท่านผู้ชม
เป็นความฝัน ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะนะคะอยู่กับ
มาถึงแล้วครับ
เบาแอมเลาะทงนะคะท่านผู้ชมเมื่อนี้ก็นอนอยู่นี่แหละเมื่อนี้ผ้ามา
ครับ หาพ่อเตี้ย
ค่ะ
อยู่ที่ช่องเม็ก
อืม
อำเภอสิรินธรครับต่อเขตฝั่งลาวทั้งผุดเป็นฝั่งลาว
เอาบ่
ครับผมฝั่งลาวพี่ได้ภูเขาเลยครับข้ามไปทั้งผุด
อืมใช้มองไกลบ่
ทั้งผุดก็สิเป็น ออกไปนี่ประมาณสามกิโลครับ
โอ
สามกิโล้ออกไปออกไปจากพุ่นล่ะครับสามกิโลทางใหญ่
อันนี้ล่ะสองเมกบ่เคยมาจักเทือพี่น้องเอ้ยนะคะ
งวดวังหันนะครับ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าแปดครับทั้งล่างทั้งบน เป็นเลขขึ้นในใบใหม่
อืม
เป็นห้อยตัวเลขเห็นชัดเจนเลยครับ งวดนี้ได้สามตัว
ได้แล้ว
ครับเดี๋ยวถ้าถามพ่อเตี้ยเบิ่งครับว่า
แล้วมันเป็นเอง
สิมีการเปลี่ยนแปลงบ่สิขึ้นอยู่ตัวเก่าบ่นะครับเพิ่นกำลังใส่เสื้อมา
ถือว่าเฮามาเป็นโค้งสุดท้ายเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับผมครับผมโค้งสุดท้ายเลยครับ
พี่น้องจะได้ก็ขอบคุณนะคะบ่าวแอมเลาะทงนะคะ ที่เพิ่นได้พาเฮามา ติดตามตัวเลขนะคะ กับคุณพ่อเตี้ยนะคะ
พ่อเตี้ย เขื่อนสิรินธรนะครับ
คุณพ่อก็อาจจะย่างช้าแหน่จักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ
ครับเพิ่น
ครับ
รอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
อยู่เฮือนบ่ได้แล้วต้องมานั่งเวียนร่วมห่มใหม่
ครับ
นี่ไอ้พอแล้วกำลังย่างมาพี่น้อง
อากาศมันร้อน ร้อนคือกันหมดอยู่เนาะ
ฮ้อนคือกันเบิด
นึกว่าฮ้อนอยู่บ้านผมบ่แม่นเนาะ
เป็นคือกันเบิดจังหวะ
ครับ
ทุกปีคือศาสตร์ต้องสงกรานต์ฝนตก
ครับ
ปีนี้ฮ้อนแห้งเนาะพ่อเนาะ
มื้อนี้แห้งอันสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์มื้อได้
โอ้
สามองศานะ
ความร้อน
โอ้
สี่
ครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวตลอดเลยตัวนี้
สิบสององศา เกาะกระแสไอ้
ครับเกาะกระแสเลยครับ
ความร้อนตัวนี้
อันอยู่
พี่ครับ
ทั้งอันเชียงใหม่นั่นน่ะ
เชิญทั้งพี่ครับที่บุญธรรม
ครับ
เจตังครับเชิญทั้งพี่ครับมันจังอันนั้น
มาทางพี่
อยู่ทั้งเชียงใหม่นั่นสี่สิบสี่
ครับทั้งพี่ทั้งพี่เลยครับ
ครับ
มันจะกว้างไหม
ครับจังกว้างจังกว้าง
มันก็มากับทองมีนะครับ
มื้อนี้อัน อีสาน อีสานตอนล่างนั่นน่ะ
คุณทองมีนะครับเมื่อวานก็ได้ไปพักที่บ้านเพิ่นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
สี่สิบสาม
สำหรับที่พักและข้าวปลาอาหารนะครับ
คร
กับับ่าวแอมนะครับ
บ สบายสบายครับผม
เพิ่นก็เลยพามาตามตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อเตี้ยนะครับ เจอแล้วนะครับพ่อเตี้ยสิรินธรนะครับ แขนเป็นยังขอ
เป็นอัน นี่ยังล่ะเพิ่นเอิ้นนี่ยังล่ะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม
อ๋อครับ
เส้นเลือดตีบ
ครับ พ่อพ่อเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาบอกโชคบอกลาภเนาะครับเนาะเฮาทำงานบ่ได้เพิ่นน่าจะอยากจะซอยเหลือ
ดอกกันนั้นมันเป็นนั่นมันเคยได้สุปี
ครับ
ดอกย่อคุณคำเป็น
ดอก
แน่ดอก
ได้สุปี
อืม
ย่ออีกบ่ครับบาดนี้
ค่ะ
บ่มัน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 เป็นดอกนะ
ดอก
ถ้ามัน
โอ้
ย่อเป็นดอก
เป็นดอก
โอ้ดอก
อืม
ถ้าดอกย่อเป็นดอกนี่เคยได้สุปี
ย่อ ครับ
ดอก
ถ้า
ปี
อืม
เนี้ย
นี้เป็นบ่ครับ
ปีใดมันบ่เป็นดอกนี่บ่ได้
ปีนี้เป็นบ่ครับ ปีนี้
เป็นสองสออยู่หั่น
โอ้ แสดงว่าจะมีโชคบ่พ่อ
อื ม
จักสิมันผมหรือมันสิมันยายละ
ครับ
ส่วนมากบ่ได้ซื้อหรอกผมน่ะแม่งแต่ยายซื้อ
งวดก่อนแล้ว
มีแต่เห็นบ่พ่อ
น้ำกันน้ำกันเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเห็นอยู่ กับอันขั้นฝันก็บอกเพิ่นนะ
โอ้
เจ้าซื้อเอาเด้อเลขตัวนั้นตัวนี้ก็บอกเพิ่นเพิ่นก็เอาโลดได้หั่น
คุณยายผัดไปอยู่
ลางเทื่อก็เราก็ได้สองหมื่นกว่าก็ก็มีแต่ละงวดนั่น
ป้าคือหมาน
ครับ
เราได้น่ะ
แท้พ่อคือหมานแท้
ลางเทื่อก็หมื่นกว่าลางเทื่อก็สองก็มี
ค่ะ โอ้ เอฟ ซี เดินทางมาอั่นไกลอยู่เด้พ่อกาฬสินธุ์เด้นี่
โอ้มาไกลแท้
มาไกลอยู่ค่ะกะเบ้าแอมเพิ่น
ครับ
คันแม่นเราอั่น
ว่าโอ้มีตัวดีเนาะ
ถ้าแม่นเราเอานั่นบ่
ค่ะ
สามร้อยจังซี่นี่เราก็ได้แล้วสองหมื่นแล้วเนาะ
ค่ะพ่อ
ลางเทื่อเราก็เมียนเอาได้เทื่อละสามร้อยเทื่อละสี่ร้อย
สุดยอดเลยครับ
โอ้
เราบ่ย้านนะเพิ่น
เนียนเลยทันทีเลย
ห้อยแปดร้อยแล้วเอามาได้
โอ
สุดยอดเลยครับแม่น
้
ตัวละแปดร้อยตัวละห้าร้อยเคยถือมาแล้ว
แม่นแม่น
ใจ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 
ครับ
เราใจถึงของเราอยู่
ใจเลยเนาะเนี่ยเนาะ
ครับ
แต่ว่าคันงวดได้บ่ถือข่อยขอเงินเจ้าแน่เลยนะ
ครับครับครับ
ไปยังจะมาขอบ่
ครับ
ขอนี่ไปใส่เขาเนี่ยเขาให้เส้นนะ
ครับ
ขอไปใส่เขาอันเลขใต้ดินนั่น
อืมครับผม
ข่อยขอเงินเจ้าแน่แถวหลายมันเลยเอาแปดพันแล้วว่ะเออเอาก็เอาว่ะก็เลยเอา เอ ที เอ็ม ให้เพิ่นไป
ครับ
อืม
เพิ่นก็ไปเอามาไปใส่หนี้เขา
ค่ะ
ครับ
ถ้าบ่ใส่เขาบ่ให้เส้นอีกไร
ครับ
มันต้องใส่เขา
ค่ะ
จังว่าเราแต่โอ้ยใจคัก
อันถือจักงวดติดแล้วค่ะคุณพ่อคะ
หวยเราสองงวดซ้อนมาได้เนี่ย
อืม
งวดแปดหนึ่งหันเราก็ได้เลขการ
งวดบ่าวแอมมาตามก็ได้เก้าแปดงวดว่าหัน
อืม
เก้าแปดกับเจ็ดเก้า
งวดพวกหนึ่งหันเราก็ได้กันเก้าแปด
เข้าบนล่างเลยติ
แต่ว่า
เราบอกตรงๆเลยได้
พ่อ
แต่ว่าเราบ่
ครับแม่นนะ
เออเรา
อยู่มาตามแล้วอยู่งวดว่าหันได้เก้าแปด
เรา เราบ่บอกกันได้เราบอกว่ามักตัวนี้แล้วเราว่ามักเก้าแปดแล้วว่าเนาะเราฝันแนวนั้นแล้วว่า
เราบ่อยู่ ค่ะ ฝัน
เลขฝันแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เลขฝัน
แม่น
คุณแม่หยังก็ค่ะซื้อเพิ่น
คุณแม่สมหมาย
แม่สมหมาย
คุณแม่สมหมายก็คือเข้าทั้งบนและล่าง
อืม
ครับ
แม่น
ของคุณพ่อนี่เลขไว้ไหม
เลขใหม่เข้า
เลขใบไม้เข้าทั้งบนทั้งล่างคือกัน
โอ
อืม
ค้รับ
คุณพ่อดวงเฮงคุณแม่ดวงเฮงตัวนี้
ค่ะ
แต่ว่าหันบ่ได้ซื้อหรอกผมนั่น
มีแต่
ค่ะ
เป็นหยังยังบ่ได้ซื้อโอ้ย
มีแต่เมีย
มีแต่ภรรยาซื้อ
ข่อยซื้อก็แล้วเจ้าพุ่นน่ะ
ครับ
<chuckles>
<laughs> น้ำกันเนาะครับ
แต่ แต่ว่าหันบอกเพิ่น
อืม
ครับ
เจ้าซื้อเอาเด้อตัวนั้นตัวนี้
ค่ะ
เที่ยวเที่ยวหนึงหันมาให้ซื้อตัวละสามสิบบาทเด้อว่ะ
ค่ะ
อันเที่ยวมันออกสองสี่นั่น
ค่ะ
ฟัดตัวสามร้อย
ครับ
ค่ะ
ว้ายแล้วว่ะ เราเห็นงานอยู่ผู้ใดอยู่อนุรักษ์ผู้ใด ผู้เนี่ยข้าพุ่น
ค่ะ
ครับ
เลขออกตัวไรพุ่นว่าพุ่นโทรมาสองสี่ท่านว้ายขอยได้สามร้อยพุ่นว่า
โอ้
พวกหมู่เฮ็ดงานนำกันอยู่พุ่นพวกหัวหน้าพวกกันเขาน่ะขอกินเบียร์
ค่ะ อืมค่ะพ่อ
ขอกินเบียร์แล้วอัน ได้เงินเรียกเดี๋ยวเสียมาให้หรอกพุ่นว่า พอดีเนี่ยหมูแดงมาเขาก็มาจ่าย
อืม
จ่ายแล้วบ่เทือนแล้วไปเฮ็ดงานแล้วก็ให้เขาคนละสองร้อยสองร้อย
ค่ะ
ให้เขาซื้อเบียร์กินพวกหัวหน้าพวกเมียหัวหน้าน่ะ
โอ้เพิ่นโชคดีเพิ่นก็ใจบุญเนาะครับเนาะ
ห่วยเราแนวนั้น
ทำบุญต่อเลย
ถ้าเราถือเราบ่แพงน่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็ปล่อยอันเลย เอาซื้อ ให้ผู้นั้นผู้นี้กินผู้เฒ่าขอก็ซื้อให้กิน
ค่ะ
มันก็บ่เบิดหลายดอกเนาะ เบิดซ้ำสี่ห้าสิบบาทนี่ก็บ่นั่นดอกให้ผู้เฒ่า
ค่ะ ฝันแล้วบ่พ่อ
เพิ่นฝันแล้วเพิ่นบอกอยู่ว่าหกเก่าเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกแต่ซ้ำน่ะนะ
บอกมาแล้ว หกเก้า
เออจักว่าเราฝันแนวใดก็บ่จักกับเราคือกัน
อืม
เพิ่นบอก
ค่ะ แสดงว่า
หกเก่ามันก็เขากับเลขเพิงเนาะ
ครับ
ค่ะ
ฝันแม่นทั้งสองคนเลยเนาะ
เลขเพิงอันสิบหกห้าหกเก้าหก
อืม ค่ะ
เพิ่งมาแต่ไสพ่อ
เลขผมฝันตี
โอ้พ่อฝันเอง
คุณพ่อก็ฝันอีก ฝันว่าจังไดเนาะ
ฝันว่าได้ไปเอาเพิงกับหมู่ ต้นเดียวสามห้าง
ค่ะ
จังว่าเพิ่นตีให้ว่าอันเก้าสามมันว่าก็เลยมาเสียงเมืองเก้าสามบัดนี้
ครับ
เสียงเมืองเก้าสามเพิ่นมาฝันอีกเลยบัดนี้
ฝันแนวใดอีกครับ
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดปวก
บัด ครับ
ได้บักหลายหนึ่งก็ได้มาตีเด็กเห็ดปวกบัดนี้
ครับ
เห็ดมันก็เก่าอันบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ อันเห็ดปวกไป เก็บเห็ด เก็บมันก็เก่า
เก็บเป็นเก้า
เออ เห็ดก็เป็นห้า
เฮ็ดเป็นห้า
เออปวกมันเป็นแปด
ครับ
ปวกเป็นแปด
เออ ก็เลยมาตีเก้าห้าแปดตัวเก้านะ
เก้าห้าแปดบ่พ่อ
ตีเก้าห้าแปดตัวเก้า
ครับ